โดรนรุ่น MD620 STRIDER ขนาดบรรจุน้ำ 20 ลิตร 10 หัวฉีดพ่น โครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ ทนทาน แข็งแรง น้ำหนักเบา โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมอลลอย ทนต่อการกัดกร่อนจากสารเคมี และยังซ่อมบำรุงง่าย ระบบการบินอัตโนมัติ 2 ระบบ ระบบการบินพืชไร่ วางเส้นการบินครอบคลุมทุกตารางเมตร ระบบการบินพืชสวน ปักจุดบินตามต้นไม้ ระบบจะฉีดพ่นโดยอัตโนมัติ ระบบบันทึกจุดน้ำหมด สามารถกลับไปบินต่อในจุดน้ำหมดได้โดยอัตโนมัติ เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมด จะมีเสียงเตือน และเครื่องจะหยุดนิ่งเพื่อให้ผู้ควบคุมได้ทราบ เรดาร์กันชนสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ในระยะ 6-15 เมตร มีเรดาร์ภาคพื้น สามารถตั้งระดับความสูงจากยอดพืชได้ตามต้องการ ระบบจะคำนวณอัตโนมัติ Smart Remote เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน จอขนาด 5.5 นิ้ว ความสว่างสูง มองเห็นชัด ในขณะบินกลางแดด เป็นเมนูภาษาไทย มีการแจ้งเตือนสถานะการบินเป็นภาษาไทย มีระบบบันทึกแปลงงานอัตโนมัติบนระบบคลาวด์สามารถดึงข้อมูลการบินมาใช้ได้ตลอดเวลา หัวฉีดพ่นได้รอบทิศทาง ควบคุมการสเปรย์ได้รอบตัวโดรน ขนาดความกว้างของการสเปรย์ 6-8 เมตร ขึ้นอยู่กับระดับความสูง เทคโนโลยีแบตเตอรี่เป็นแบต LiHV ความจุ 22,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไฟสูง ใช้งานได้มากกว่าแบตทั่วไป และแบตไม่ร้อน สามารถทำงานต่อเนื่องได้ทั้งวัน และสามารถบินต่อเนื่องได้ทั้งวัน บินได้เนื้อที่สูงสุด 100-150 ไร่ต่อ 1 วัน Maker Drone คุณภาพยืนหนึ่งไม่เป็นรองใคร